ส้มโอปูโกยะรังเนี่ยเป็นผลไม้ GI ของจังหวัดปัตตานีเลยค่ะ มันจะไม่เหมือนส้มโอพันธุ์อื่น เหมือนส้มโอที่แบบ เราจะเห็นก็จะเป็นเหมือนส้มโอขาวแตงกวาเนาะ ส้มโอแบบขาวน้ำผึ้ง แต่ส้มโอปูโกยะรังอ่ะมันจะมีจุดเด่นในเรื่องของเปลือก ซึ่งส้มโอปูโกยะรังอ่ะเปลือกจะเป็นกำมะหยี่ จะมีส้มเป็นแบบทรงจุก แล้วก็เนื้อสีแดงทับทิมแหละค่ะ ส้มโอเนี่ยยิ่งปลูกใกล้บ้านได้จะยิ่งดีค่ะ เพราะว่าส้มโอเนี่ยหนึ่งด้วยเหมือนเราเนี่ยเราปลูกส้มโอแบบไม่ได้ใช้เคมีเป็นหลัก เราใช้อินทรีย์เป็นหลัก เศษอาหารน้ำล้างปลา น้ำล้างผักเนี่ยเรามารดตรงนี้จะดีมาก ส้มโอเนี่ยเนื้อจะอร่อยขึ้นอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน ส้มโอเนี่ยเวลาสังเกตว่าสุกไม่สุกเราจะดูที่น้ำหนัก เพราะว่าส้มโอเนี่ยเม็ดมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้ามันใกล้ๆสุกเนี่ยมันจะเริ่มแผ่เม็ดมันจะหายไป เพราะว่าส้มโอเนี่ย5 เดือนกับ 15 วันค่ะเก็บ ถ้าเราเก็บก็เลยจาก 5 เดือน 15 วัน มันจะเริ่มเป็นไตละ เป็นข้าวสารค่ะ น้ำมันจะแห้ง เพราะว่าส้มโอเนี่ยถ้าตัดลงมาอยู่ข้างล่างละ จะอยู่ได้ประมาณ 1 เดือน คือ 25 วันเนี่ยได้แน่นอนเลย จุดเด่นของส้มโอปูโกเราเนี่ย1เนื้อจะสีแดง 2 รสชาติจะหวานนุ่ม แล้วก็เนื้อมันเนี่ยจะไม่เหมือนส้มโอพันธุ์อื่นเนี่ยเนื้อมันจะหยาบมันจะใหญ่ แต่ส้มโอของเราเนี่ยเนื้อเนี่ยจะเป็นเหมือนกุ้งฝอยค่ะ ละเอียดมาก feedback กลับมาเวลาลูกค้าทานเนี่ยลองชิมเนี่ยลูกค้าบอกว่ามันอร่อยมันนุ่มอ่ะคือกินแล้วเหมือนมันละลายในปากค่ะ อันนี้คือข้อดีของเนื้อเลย